เป็นไงรถทำเดินทางไปดูประเทศต่างๆ ที่ไปดูเกี่ยวกับเหมืองพลอยเรื่องการค้าขายอัญมณีเนี่ยทั้งหมดกี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มมา
จริงๆก็ประมาณ 15-16 ปีแล้วค่ะ
15-16 ปี
ค่ะ
โรสก็เคยไปกับพี่ที่สาธารณรัฐเคนยา
ใช่ค่ะ
ที่เคนยาเราก็ได้มีโอกาสดูอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
มีคนไทยที่เรารู้จักไปทำเหมืองด้วยอยู่ท่านหนึ่ง เหมืองนั้นชื่อเหมืองอะไรยังจำได้ไหม
กาบาตูล่า
เหมืองกาบาตูล่าอยู่ในป่าใหญ่มากเลย พอบอกกับผู้คนว่าจะเดินทางไปดินแดนแบบกาบาตูล่าซึ่งอยู่ตอนเหนือของประเทศเคนยาผู้คนตกใจบอกอย่าไป คุณเป็นชาวต่างชาติอย่าไปเราบอกเราจะไป แล้วก็เดินทางไปนี่ต้องไปด้วยรถปิกอัพแล้วก็นั่งท้ายรถไป ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ย ผมยังเข้ามาในเขตของ เมืองเล็กๆนะฮะที่ชื่อว่าการาบาตุลา ทางมาก็ลำบากแล้วก็ระหว่างทางก็ แทบจะไม่มีเมืองใหญ่เลยนะครับ ห่างจากที่นี่อีกประมาณสัก ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรครับ เราก็จะถึง ประเทศเอธิโอเปียแล้วในขณะนี้นะครับ ผมมาอยู่ในบริเวณ shopping center เวลาท่านเห็นเมืองนี้ท่านอาจจะคิดว่ายังไม่เจริญนะฮะ เมืองนี้ก็เจริญที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่ายังมีบ้านลักษณะนี้อยู่ ที่ผ่านมานั้นเป็นกระท่อมดินเหนียว หรือบางทีก็เป็นกระท่อมไม้กระท่อมพวก ใบหญ้าต่างๆที่ปกคลุมอยู่ ที่เรา เดินอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่า เป็นบริเวณที่ คึกคักไปด้วยผู้คนมากที่สุดนะครับของเมืองนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นบรรดาร้านค้าต่างๆฮะ เหมือนกับวันนี้เรามาช้อปปิ้งนะครับแต่ว่าเพราะที่นี่มีความขัดแย้งค่อนข้างสูงฮะ ดังนั้นเนี่ย ทางนายอำเภอท่านก็เลยมาขับรถให้เรา แล้วก็มีตำรวจนะครับ มาช่วยดูแลความปลอดภัย ท่านนายอำเภอที่นี่ก็ รู้จักกันมานานแล้วนะครับแล้วก็ทางตำรวจเองทางหัวหน้าตำรวจก็คือรู้จักกันมาก่อนครับ ทีนี้เหมืองที่แบบกาบาตูล่าที่เราไปสมัยนั้นเนี่ย ก็เป็นเหมืองคนไทยพื้นที่ยังจำได้130ตารางกิโลเมตรใหญ่มากแล้วก็ใต้พื้นดินเนี่ยก็มี สายแร่พลอยเนี่ยอยู่หลายชั้นมาก
พลอย ค่ะ
เอาละก็คือได้พลอย จากเหมืองกาบาตูล่าเนี่ยคนไทยได้นะ ขนมาในกรุงไนโรบีทีนึงยังจำได้ว่าเป็นคันรถปิกอัพหลายรถปิกอัพแบบในแต่ละวันเนี่ยเพราะพลอยมันติดเยอะจริงๆ
ค่ะ
กลางป่าแอฟริกาแห่งนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าในสมัยโบราณนะครับตอนที่แบบภูเขาไฟเนี่ย พุ่งขึ้นมานะครับแบบระเบิดขึ้นมาเนี่ยพวกลาวาต่างๆเนี่ยนะฮะก็คงจะมาทับถมลงมาแบบขนาดนี้นะครับ แล้วเวลาก็ผ่านไป หลายหมื่นปีหรือว่าอาจจะเป็นแสนเป็นล้านปีก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะก็เป็นดินที่ถมมาทีหลัง นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านดูให้ดีเนี่ยนะตั้งแต่ตรงนี้ ไล่มาเรื่อยนะจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นชั้นดินที่เกิดขึ้น หลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดแล้ว ตรงนี้นะครับประมาณ1 เมตรเนี่ยนะครับเป็นลาวา ที่ไหลมาเมื่อตอนภูเขาไฟระเบิด นะครับแล้วตั้งแต่ใต้นั้นไปครับก็คงจะเป็นพื้นเรียกว่าเป็นพื้นหินนะครับหินที่เกิดก่อนที่ภูเขาไฟแบบจะระเบิด ดังนั้นนะครับส่วนที่เราจะหาพลอยได้ เราเลิกตรงนี้ ตัดทิ้งไปนะครับเอาไปถมที่อื่นแล้วตรงนี้นะฮะประมาณ1 เมตรนั้นคือแร่ที่จะมีพลอยอยู่ข้างในครับ เราเมื่อกี้นะครับ ผมได้ไปดูกันนะฮะผมอยากจะเรียนบอกว่าแร่ที่นี่มีพลอยชุมมากนะครับ โอ้เป็นนี้สวยมากเลย
เนี่ยพลอยว่า
สวยน้ำโอ้โหน้ำสวยเป็นพลอยไพลิน
ใสเนื้อใส เจียได้เลยฮะ
น้ำเงินสวยมากเลยนะฮะพลอยที่นี่เยอะจริงๆครับ ดำเดียวนะฮะหมายความว่ารถดำเดียวเนี่ยเราได้พลอยประมาณ2กิโลกว่า ผมเคยทำพลอยที่เมืองกาญนะครับร้อยดำเนี่ยนะฮะ100ดำนะฮะได้พลอยเพียงแค่ครึ่งกิโล ที่นี่นะ1ดำครับได้พลอย2กิโลกว่า แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นพลอยไม่มีคุณภาพน้ำมันอ่อนไปสีมันไม่สวยสีมันไม่ใช่เป็นสีตลาดแต่ตอนนี้เมื่อไม่นานมานี้ไปเจอพลอยกาบาตูล่า แต่กลับเป็นพลอยที่มีชื่อเสียงแล้วก็เริ่มเล่นกัน
อืม ค่ะ
เพราะในยุคนั้นเนี่ยคนไทยไม่ซื้อ คนอินเดียซื้อไปทั้งหมดเลย
อืม
บอกกับเราว่าเอาไปทำพลอยอุตสาหกรรม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเอาไปสต็อกไว้ แล้วก็คงจะเอาไปพัฒนา
เป็นจิวเวลรี่เหรอคะ
เป็นจิวเวลรี่ เราจำได้ไหมว่า15 ปีที่แล้วเนี่ยเราไปตามบ้านคนอินเดีย
เป็นคนเคนยาเชื้อสายอินเดีย
เป็นคนเคนยาเชื้อสายอินเดีย เป็นผู้นับถือศาสนาอะไรจำได้ไหม
เชนค่ะ
นับถือศาสนาเชนแต่คนอินเดียนับถือศาสนาเชนหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยู่ในประเทศอินเดียแล้วเขาอพยพไปที่ประเทศเคนยาจำได้ไหม
ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนเชนในประเทศเคนยาเนี่ยเขาไม่ทำเหมืองนะแต่เขาทำอะไรลองทาย
ทำทองค่ะ
ทำทองกับทำอีกอย่างคือทำร้าน
ค่ะ
ขายพลอย นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบรถไปหรือเปล่าที่เราไปตระเวนตามหลังบ้านคนอินเดีย ในกรุงไนโรบี
เคยได้ไป ค่ะ
ชาวอินเดียที่อพยพมาในประเทศเคนยานั้นนะ อพยพกันมาคนหนึ่งก็ประมาณ เรียกว่าแต่ละครอบครัวนั้นประมาณ100 กว่าปีแล้วนะครับ ธุรกิจที่เราทำกันก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการค้าอัญมณีการทำเหมืองพลอย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ เราก็ยังทำหลอมทองคำเนี่ยนะฮะไปซื้อแร่ทองเนี่ยนะฮะมาจากทางแทนซาเนีย แล้วก็เอามาหลอมกันอย่างนี้แหละครับเป็นอุตสาหกรรมภายในบ้านแต่ข้างนอกอย่างนี้นะครับในบริเวณบ้านนี้เราก็ใช้วิธีการหลอมทองกันครับ ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าไอ้ธุรกิจหลังบ้านเล็กๆนี่นะครับของเพื่อนของเราซึ่งเป็นชาวอินเดียเนี่ยนะแต่เฉพาะทองเนี่ยนะฮะ ก็มาทำกันหลังบ้านของเพื่อนท่านนี้แหละครับ ปรากฏว่าแต่ละปีเนี่ยนะฮะสามารถจะขายทองได้เนี่ยนะครับประมาณปีละ15 ล้านเหรียญสหรัฐพลอยก็เหมือนกันครับรวมแล้วเนี่ยนะฮะทั้งพลอยทั้งทองเนี่ยนะครับเฉพาะทำกันหลังบ้านอย่างนี้นะฮะเล็กๆไม่ถึง100 ตารางเมตรเนี่ยนะครับปรากฏได้ปีหนึ่งประมาณ30 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นธุรกิจหลังบ้านเล็กๆอย่างนี้แหละครับไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะฮะแล้วไม่ได้ทำกันเป็นโรงงานด้วยนะครับผมว่าสำคัญที่สุดนะฮะ ก็คือทรัพยากรมนุษย์นี่แหละครับ เพราะว่าแต่ถ้าเป็นชาวแอฟริกันแท้ๆนะครับที่เขาอยู่ที่นี่นะฮะปรากฏว่าเขาไม่ทำกันอย่างนี้แหละไปขุดไปหากันแต่ชาวอินเดียครับพอมาปักหลักฮะก็ไปซื้อจากที่เขาไปขุดไปหากันเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับแล้วก็นำมาหลอมแล้วก็ส่งออกไปยังสวิตเซอร์แลนด์ส่งออกไปยังทางยุโรปครับ สิ่งที่เราทำกันเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนในกรุงไนโรบีนี่แหละครับก็คือการหลอมทองฮะแล้วเราก็หลอมทองแท่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่งออกไปขายในตลาดทางยุโรปฮะ เนี่ยครับอันนี้เป็นทองคำ นะที่หลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความบริสุทธิ์ของทองคือ 99.5% แต่พวกเขาจะเคร่งครัดเรื่องของทางแบบศาสนามากเห็นไหม
ค่ะ
ทุกบ้านจะต้องเปิดเพลงอินเดีย
ค่ะ
พอเข้าไปทุกบ้านจะเปิดเพลงอินเดียมีการไหว้องค์เทพต่างๆนานามากมายไปหมดเลยแม้ว่าเขาจะจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเป็นร้อยปีแล้ว เขาไปทำมาหากินในประเทศเคนยา แต่สิ่งที่เขายังรักษาไว้อย่างมั่นคงก็คือ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมการแต่งกายเห็นไหม
ค่ะ
คนอินเดียในประเทศเคนยาไม่ได้แต่งกายแบบเดียวกับแบบสากลทั่วไป ผู้หญิงก็ยังใส่สาลีอยู่
ค่ะ
ผู้ชายก็ยังอาจจะแต่งตัวแบบสากลบ้างแต่ก็ยังดำรงไว้ซึ่งความเป็นคนอินเดีย ในบ้านเรือนผู้คนเขาก็จะมีการบูชาเทพต่างๆถ้าเขานับถือศาสนาฮินดู และที่เราไปเห็นก็คือว่าเขายังดำรงความเป็นอินเดียสูงมาก ในตระกูลนากินเพื่อนของเราเนี่ยนะครับ ได้อพยพมาจากอินเดีย แล้วก็มาอยู่ในเคนยาเนี่ย3 รุ่นอายุคนนะ ตั้งแต่ค.ศ. 1900 เป็นต้นมาครับ แต่ว่าวัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็การดำรงชีวิตวิถีชีวิตต่างๆนั่นนะครับ ก็ยังเป็นแบบเดียวกับที่อินเดียเมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในประเทศอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร หรือว่าจะเป็นการอบรมสั่งสอนบุตรหลานนะครับ การดำเนินชีวิตทุกอย่างนะครับ อินเดียนั้นมีวัฒนธรรมที่แข็งเหลือเกิน ผมอยากจะให้คนไทยนะฮะที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศเป็นอย่างนี้แหละครับ ท่านอาจจะพูดภาษาไทยได้ ท่านอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้ ท่านอาจจะจบการศึกษาถึงแม้แต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัย ของฝรั่งนี่แหละครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ท่านดำรงชีวิต แบบไทยๆครับ การดำรงชีวิตแบบไทยๆในบ้านเรือนของท่าน สอนบุตรหลานให้รู้จักภาษาไทยนี่นะครับเป็นการช่วยให้แขกผู้มาเยือนนั้น เคารพท่านด้วยนะครับ เหมือนกับว่ามีความเกรงใจ แล้วก็ศรัทธาในรกราก ดั้งเดิมของท่าน ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราเคยเดินทางไปซื้อพลอยที่ประเทศมาดากัสการ์
ค่ะ
ไปวันแรกๆก็โดนปล้นเลยจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็การค้าขายกันในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีระเบียบอะไรมาก มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการปล้นกันมีการโกงอะไรกันมากมายแบบสารพัด ในขณะนี้นี่แหละครับผมยืนอยู่ที่อิลากากา ขุมทรัพย์ที่ถือว่า มีการซื้อขายพลอยหนาแน่นมากที่สุด แล้วในเช้านี้นะฮะ คนเป็นพันๆคนครับมีพลอยอยู่ในมือมีพลอยอยู่ในกระเป๋า เอามาขายให้กับพ่อค้าชาวไทย ชาวศรีลังกาแล้วก็ชาวยิว ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมครับว่าณสถานที่แห่งนี้เมื่อ4 ปีที่แล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ มีบ้านเพียงแค่4 หลังเท่านั้นนะ วันนี้3 ปีให้หลัง ปรากฏว่ามีเป็นร้อยร้อยพันพันหลังอย่างที่ปรากฏเห็นในภาพนี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะฮะ ที่ชาวมาลากาซี่ครับก็จะไปขุดพลอยเป็นหลุมต่างๆนะฮะแต่ก็มีตายกันแทบทุกวันครับวันละคน2 คน3 คน เวลาหลุมถล่มนะฮะแล้วพอตอนเช้าครับก็นำพลอยเนี่ย มาขายให้กับบรรดา พ่อค้าไทย แล้วก็พ่อค้าไทยที่นี่มีเป็นร้อยคนนะครับ
Mandeha mijery carrière Manombo.
เขาว่าไงเขาว่าไง
เขาบอกว่าจะพาไปดูบ่อข้างในที่ขุดพลอยชื่อมนุมบู
บ่อข้างในเนี่ยนะ
ครับบ่อข้างใน
ส่วนมากพลอยที่ได้ในลากาก้าก็ขุดจากที่เนี่ย
ครับขุดจากที่นี่ครับ
บ่อใหญ่ขนาดนี้ใช่เหรอ
ครับบ่อใหญ่ครับ
อ๋อแล้วนี่มีน้ำใช้ตลอดปีเลยเหรอ
ก็น้ำใช้ตลอดปีครับ
มาจากโอเอซิสเนี่ยนะ
ครับมาออกสิเพราะว่าน้ำเนี่ย มันต้องใช้ ล้างพลอยครับ
เหรอ
ถ้าไม่มีน้ำก็ทำขุดเหมืองไม่ได้ไม่มีฝนตกก็มีน้ำมาให้มันล้างตลอดไปนะครับแต่ทั้งปีแต่มีไม่เยอะ
เนี่ย นี่ก็ได้เปรียบ ที่อื่นนะเพราะที่อื่นมีพลอยแต่ไม่มีน้ำ
ครับ
คนเยอะเหมือนกันนะ
ครับเยอะครับ
บ่อใหญ่ ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ พลอยที่ร่อนนะ แถวนี้จะมีพลอยเยอะนะฮะ จริงๆแล้วแผ่นดินมาลากาซีเนี่ยก็มีพลอยเยอะมาก แต่ว่าหลายแห่งไม่มีน้ำที่จะมาใช้ร่อนพลอย ก็ยังไม่มีการสำรวจกัน ถ้าในอนาคตเนี่ยครับเรามีวิธีแก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้วก็ ผมว่าแผ่นดินนี้เนี่ยพลอยเอาไม่หวาดไม่ไหวครับ ในขณะนี้ที่อยู่รอบๆตัวผมเนี่ยนะ ก็คือบรรดาพี่น้องที่ ขุดพลอยแล้วก็นำมาขายให้กับพวกเรานะเป็นชาวแบบมาลากาซี่นะเป็นชาวมาลากาซี่ที่อยู่ในพื้นที่นี้ ก่อนที่จะมีการเจอพลอยเนี่ยนะครับคนพวกนี้ก็คือพวกเลี้ยงวัวธรรมดานี่เอง เลี้ยงวัว เดินเร่ร่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็น คนขุดพลอยกันไปเสียแล้วครับมีรายได้มากขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ครับดีขึ้นครับ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ในหลุมพลอย แล้วก็ทุกวันนะครับ จะมีหลุมพลอยถล่ม แต่ละวันเนี่ย เมื่อเรายืนอยู่ในตลาด ขายพลอยในลากากา จะมีพี่น้องมาลากาซี่เนี่ย มาขอรับบริจาค เพื่อจะไปจัดงานศพ ให้กับคนที่มาขุดพลอย แล้วก็ หลุมพลอยถล่ม วันนี้เนี่ยนะครับผมลงมาในหลุม แล้วก็ลงมาถึง ชั้นที่มีแร่พลอยแต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ จึงได้ทราบว่าเวลาฝนตก หรือว่าเวลาไปเจอชั้นทรายเนี่ยนะ เวลาไปเจอแร่พลอยเนี่ยมันถล่มยังไง เพราะเมื่อสมัยตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย ยังจำได้ว่าอยู่ชั้นป.6 ป.7 อยู่ชั้นมศ.1 เนี่ยนะ ผมไปรับจ้างขุดพลอยอย่างนี้แหละครับ ที่อำเภอบ่อไร่ที่นาวง ที่หนองบอนในสมัยนั้นนะฮะเป็นขึ้นกับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด แล้วทุกครั้งที่ผมมาลงมาในหลุมพลอยเนี่ยนะฮะ ผมก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า ได้ กลับมาสู่บรรยากาศเก่าๆในสมัยเมื่อผมยังเรียนชั้นป.6 ป.7 มศ.1 อยู่ครับ